ใส่วัตถุดิบของเรา มีพริก
หอมยี่จีแล้ว
หอมจีก็บอกพริกจี
ตำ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 
ตำครับตำให้แหลกอันดับแรกตำให้แหลกซะก่อน ตำหอมจีกับพริกจีให้แหลก อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เราอูแล้วครับ หน่อไม้อูใส่กับยานาง ก็เอาลงเลย ใส่ข้าวคั่ว อะไรเนี่ยครับหอมปี
ใส่สะระแหน่หอมเปรย์ลงไปค่ะ
ใส่เครื่องปรุงก่อนเด้อบัด น้ำปลาแดกที่ ผ่านการหมักมา2 ปีครับ
น้ำปลาแดกออร์แกนิก
น้ำปลาแดกออร์แกนิกครับหนอนล้วนๆ
<laughs>
ขั้นตอนใส่ผงชูรสนี่บ่ต้องทายก็ได้มั้ง
แบรนด์ยี่ห้อไว้ ตำค่ะตำยั่วยั่วยั่ว
ยั่ว โคเลโคเลใส่กัน
<laughs>
และตำนี่บนขวานะครับ
โอ้
บนซ้ายมันบ่แซ่บ จั่งซี้บ่ได้ต้องบนขวา
<laughs>
หอมแกงไผ่ สองเมนูครับมื้อนี้ซุปหน่อไม้หน่อไม้เผา ไป
แกงไผ่ไร้ผัก
เวลาซิมครับ
โอ้ย อืม สั่นหัวนี่ก็ยัง
น้องมันนัว
อ๋อ หัวนัว เติมน้ำปลาแดกลงไปอีก อื้อหือแสดงว่าขาดนัวลายอยู่
พอครับ เนาะ ไป
โอ้ย ตำแห้งมันจะเด่น <laughs>
บ่เด่นบ่เด่น บ่ได้ตำมันนี่ยั่วเอาสิ โอเคครับเรียบร้อยแล้วล่ะแซ่บแล้ว
โอ้ยคนถ่ายก็กลืนน้ำลายน้ำ
ที่จริงมันต้องกินกับใบหวานไฟกับดอกแดงนะนี่
<laughs> อืม
แต่มันสูญพันธุ์ไปแล้วบ่มีแล้ว
โอ้ยโกยกลิ่นมาโกยกลิ่นเข้ากล้อง <laughs> โอเคเยี่ยม
ที่จริงมันต้องคู่กับผักกัญญาครับอีกนึง่
นี เราพักกันยาก
อยู่ในทงบ่ได้แบบ
อยู่ไกลอยู่ไกล
นี่ก่อน เรียบร้อยครับโอเคแล้ว
อืม บรรจงลงจาน
เรียบร้อยครับ ซุปหน่อไม้คือกัน
นี่ค่ะซุมเจ้า เมนูง่ายๆ ทำทานเองที่บ้านได้นะคะ นี่ค่ะ ลองไปเฮ็ดกินกันเบิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ